สวัสดีค่ะ วันนี้มาหน้าใสไม่แต่งหน้าเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะ ทีนี้วันนี้เนี่ยจะมา ลองใช้ Serum ตัวใหม่ นี่เพิ่งเปิดตัวไม่นานนี้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ Serum KONGA เปิดตัวน้องใหม่ของไทย อันเนี้ยเคลมว่า ใช้ดีมากๆ เหมาะกับคนที่ต้องการความ หน้าใสออร่าแล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ ริ้วรอยอะไรพวกเนี้ยก็จะหายไป สำหรับคนที่แบบว่ามีตีนกา มีรอยเหี่ยวย่นเยอะๆเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยนะ ก็ ต้องลองใช้ ต้องลองใช้ ฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราก็จะมาลองใช้ดู เดี๋ยวจะวันนี้เป็นวันที่2แล้วที่ใช้ เดี๋ยว อีกประมาณ1เดือน เดี๋ยวอีกประมาณ1เดือนจะกลับมา เอาหน้าส่องให้ดูอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าวันนี้โหดูสิ มีสิว มีริ้วรอย มีฝ้าเล็กน้อย ไม่โอ อ่ะ มาลองกัน โอเค นี่นะคะ นี่ เนี่ยนะคะ มันจะแบบเป็นเซรั่มน้ำ ใสๆ ซึมง่าย อย่างนี้ นะคะ ซึม ง่ายเลย ซึมง่ายเลย เดี๋ยวจะ ใช้ให้ดู เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะคะ นี่ โอ้ย ทำไมมันไม่โฟกัสเนาะ ไม่เป็นไร นี่ค่ะ แล้วก็ แต้มเข้าไปเลย นี่ แต้ม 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 นะคะ ไล่ค่ะ ไล่ขึ้นนะคะ อย่าไล่ลงค่ะ หน้าจะได้เต่งตึง เต่งตึง จะได้ยกกระชับหน้า นะคะ อ่ะ ยกแบบนี้ นี่ ทาแบบนี้นะ ทาแบบนี้นะ นี่ ทาแบบนี้ นะ อ่ะ ยก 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 นะคะ อ่ะ อีกสักหน่อย อ่ะ ทานี่ นี่ ทาขึ้นอย่างเงี้ย ทาขึ้นอย่างเงี้ย ยก ยก เนี่ย กลิ่นหอม กลิ่นหอม ชอบกลิ่นนางมาก กลิ่นหอม อีกสักนิด ทาคอทาคอ ยกค่ะยก ยกค่ะ ปาดขึ้นนะคะ ปาดขึ้นค่ะ อือหือ แล้วก็ตบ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  ตบตบ อือหือ เดี๋ยวอีกสักประมาณ1อาทิตย์ นะ1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์4อาทิตย์ก็จะมา รีวิวให้ดูแต่ละขั้นตอนแต่ละช่วงไทม์ไลน์ว่า มันจะดีขึ้นจริงไหม แต่อันนี้คือที่ใช้ครั้งแรกเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบ หอมๆนะ แล้วก็ซึมเร็ว ซึมซาบเร็วมาก แล้วก็ เนื้อครีมจะแบบว่าแห้งง่าย นะคะ แล้วก็ มันก็ดูเคลือบผิวนะ ดีอะค่ะ แต่ต้องลองรอดูอีกสักระยะหนึ่งเนาะ อันนี้ครั้งแรก เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ใหม่ ในวันหน้านะคะ โอเค นี่เลย KONGA